เห็นทุ่งดอกทานตะวันสวยๆแบบนี้ อดใจไม่ได้ที่จะเก็บภาพเลยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ดิฉันปริณดาธนาจิรวานิชนักศึกษานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สถานที่จัดงานราชภัฏแฟร์ค่ะ ซึ่งเป็นงานที่รวมสินค้า OTOP จากหลากหลายจังหวัดไว้ด้วยกันค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชม ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขาย จากบูธผลิตภัณฑ์ สินค้า OTOP เกี่ยวกับด้านการดูแลสุขภาพกันค่ะ พบกับคุณรุจิรัตน์พายชุม พิธีกรภาคสนามค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธ
พันทิพย์โอสถครับ
พันทิพย์โอสถค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแจ็คนะครับเป็นแพทย์แผนไทย ของโรงงานของพี่ก็จะทำยาสมุนไพรนะครับเป็นสารสกัดจากเมล็ดลำไยแก้อาการพวกปวดข้อปวดเข่าตะคริวนิ้วล็อกได้แล้วก็มียาสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายเลยได้มาตรฐานอย.ทุกตัวครับผม
ค่ะ แล้วมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดลำปางครับ
โอ้มาไกลเลยนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในงานหลายวันที่ผ่านมา
ที่นี่คนเยอะดีนะครับแล้วก็มีลูกค้ามาดูเกี่ยวสนใจกับสินค้าเยอะดีนะครับ
แล้วอยากฝากหรือว่าเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้มางานยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้รีบมานะครับอีก 2-3 วันก็จะหมดแล้วถ้าเกิด เรามีอาการตรงไหนที่เป็นมานานรักษาไม่หายหรือยังไงก็ลองมาปรึกษากับหมอดูก่อนยังไม่ต้องซื้อมาดูก่อนมาดูของสินค้าก่อนได้ครับ
ค่ะก็ขอบคุณพี่แจ๊คที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับกับงานในวันนี้ครับผม
ก็งานราชภัฏแฟร์นะคะ รู้สึกว่าดีนะคะที่จัดแบบนี้เพราะว่าทำให้นักศึกษาเนี่ยก็ได้มาเดินหาของกินหรือว่าหาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นด้วย แล้วก็เป็นผลดีกับคุณพ่อคุณแม่ที่มาขายของด้วยนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้สินค้า OTOP ของจังหวัดตัวเองได้ค่ะ เพราะว่า เหมือนงานราชภัฏแฟร์ของเราเนี่ยก็มากันทั้ง เกือบจะจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
แล้วอยากเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้มาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ งานราชภัฏแฟร์นะคะ ก็จัดมาแล้ว 6 วัน ก็เหลืออีกแค่ 2 วันเองนะคะ ก็ใครยังไม่มาก็มานะคะ เพราะว่าของกินเยอะมากๆหนูเนี่ยก็มาเดินวันที่ 3 แล้วนะคะ เพราะว่าไม่รู้ไปไหนก็มางานราชภัฏแฟร์ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
งานราชภัฏแฟร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต การขายสินค้า OTOP จากทั่วทุกมุมประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน หรือภาคใต้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม จนถึงวันที่ 28 มกราคม 2567 พวกเรานักศึกษานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สวัสดีค่ะ